ในการวางโปรเจกต์ภาพยนตร์แต่ละเรื่อง บางครั้งเราก็มักจะได้ยินข่าวคราวออกมา ว่าบางทีนักแสดงเบอร์ใหญ่ๆ ก็อาจจะมี power หรืออำนาจที่มากกว่าผู้กำกับได้ และไม่ได้หมายความว่าผู้กำกับจะมีอำนาจเด็ดขาดเสมอไป นั่นจึงส่งผลให้มักจะมีข่าวคราวของการแทรกแซงการทำงานของนักแสดง จนเกือบทำให้ภาพยนตร์บางเรื่องล้มเหลวไม่เป็นท่ามาแล้ว ประเด็นเหล่านี้จึงมักกลายมาเป็นดราม่าในตำนาน ที่แฟนๆมักจะจดจำได้ดีเสมอ นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูวีรกรรมของนักแสดงที่เข้ามาวุ่นวายกับภาพยนตร์ของตัวเอง จนภาพยนตร์เกือบจะไปถึงขั้นพังพินาศมาแล้ว ว่ามันจะมีใครและเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจบ้าง จูเลีย โรเบิร์ตจากฮุกปี 1991 ฮุกในฉบับของสตีเวน สปิลเบิร์กถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่อ้างอิงเนื้อหาออกมาจากปีเตอร์แพนได้ดีเลยทีเดียว อีกทั้งมันยังเป็นงานระดับขึ้นหิ้งของทั้งตัวผู้กำกับเองและนักแสดงนำอย่างโรบิน วิลเลียมส์ แต่ใครจะไปคิดว่าหนึ่งในนักแสดงนำที่รับบทเป็นทิงเกอร์เบลอย่างจูเลีย โรเบิร์ตจะเคยก่อเรื่องวุ่นวาย จนทำให้ภาพยนตร์เกือบจะถ่ายทำไม่จบมาแล้ว ซึ่งว่ากันว่าอดีต American sweetheart อย่างจูเลียเคยถูกว่ากล่าวโดยทีมงาน ว่าเธอเป็นคนอารมณ์ไม่คงที่ และแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาในตอนถ่ายทำ เธอจึงพยายามที่จะป่วนการทำงาน ด้วยการเข้าไปนั่งในรถเทรลเลอร์ส่วนตัวของตัวเองอยู่บ่อยๆ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเผชิญหน้ากับสปิลเบิร์กที่ในเวลานั้นเธอไม่ถูกขี้หน้าด้วย อีกทั้งเธอได้ตัดสินใจ พยายามออกมาจากรถให้ช้าอยู่ตลอด เพื่อที่จะได้ทำให้ตัวเองสายเสมอเวลาที่ถูกเรียกไปเข้าฉาก ส่งผลให้เวลาในกองถ่ายและเงินลงทุนในแต่ละวัน บานปลายและมีปัญหามากๆ ไม่นับทีมงานและนักแสดงคนอื่น ที่ต้องมาทนกับพฤติกรรมของเธอแบบนี้ ซึ่งว่ากันว่าครั้งหนึ่งสปิลเบิร์กก็เคยพูดออกมาเองว่าในตอนนั้นจูเลียน่ากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของเธอ ในช่วงระหว่างการถ่ายทำพอดี ส่งผลให้เธอทำตัววุ่นวายอยู่ตลอดเวลา และมันก็เป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆ ที่ทุกคนในกองถ่ายต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ จนหลังจากนั้นเราก็แทบจะไม่ได้เห็นนักแสดงคนนี้ ยืนข้างกับสปิลเบิร์กอีกเลยในช่วงเดินสายโปรโมท เควิน สเปซี่จาก Beyond the Sea ปี 2004 แม้ว่าในอดีตเควิน สเปซี่จะเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จ และมีฝีมือที่หาตัวจับได้ยากมากแค่ไหน แต่ในปัจจุบันนี้ชื่อเสียงของเขาก็แปรสภาพไปเป็นชื่อเสียซะแล้ว เพราะทั้งคดีการล่วงละเมิดทางเพศ และคดีแปลกๆหลายๆอย่างในวงการ มันก็ได้กลายไปเป็นชนักติดหลัง ที่เขาจะไม่มีวันถอนมันออกไปได้ แต่หนึ่งในเหตุการณ์ที่หลายๆคนไม่น่าจะลืมลงไปแน่นอน ก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวเควิน สเปซี่ตัดสินใจเขียนบท กำกับ อำนวยการสร้าง และแสดงเองใน Beyond the Sea ซึ่งเป็นชีวประวัติของบ๊อบบี้ ดาริน นักร้องอเมริกันที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่ง ในการแสดงเพลงบิ๊กแบนด์และร็อกแอนด์โรลแนววัยรุ่น จากช่วงปลายยุค 50 และต้นยุค 60 และแม้ว่าความมุ่งมั่นของเควิน สเปซี่ที่มีต่อบทบาทนี้จะน่ายกย่อง แถมการร้องเพลงของเขาก็น่าประทับใจอย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่ข้อเท็จจริงที่ว่าเควิน สเปซี่ น่าจะแก่เกินไปที่จะตอบสนองทุกความต้องการในบทนี้ มันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เด่นชัด โดยเควิน สเปซี่ได้ตัดสินใจถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้เมื่อเขาอายุ 45 ปี ซึ่งค่อนข้างแปลกเล็กน้อย เนื่องจากดารินเสียชีวิตเมื่ออายุ 37 ปีทำให้ gap อายุของเขากับนักร้องชื่อดัง ค่อนข้างที่จะมีปัญหา เพราะมันยากที่จะทำให้ผู้ชม รู้สึกอินไปกับหน้าตาของนักแสดงได้น้อยกว่าแบบที่มีการ cast นักแสดงในวัยใกล้เคียงกันมารับบท อีกทั้งเรื่องราวของบ๊อบบี้ดารินในเรื่อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงอายุ 20 กลางๆ ส่งผลให้เควินต้องฝืนลงไปแสดงในช่วงอายุแบบนั้น ทั้งที่เขาอายุมากกว่าบทไปถึงเท่าตัว เนื้อหาและภาพที่ออกมาจึงดูแปลกตามากๆ ที่เราต้องมาเห็นคุณลุงคนหนึ่ง แสดงกับเด็กวัยรุ่นแบบฝืนๆอยู่ตลอด และแม้ว่าทางพาราเมาจะขอให้เควินถอนตัวไปกำกับอย่างเดียว แล้วให้ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอเข้ามาแสดง แต่เควินก็ยังดันทุรังไปเรื่อยๆ ในการแสดงบทนี้ต่อ จนในตอนนี้ไม่ว่าจะย้อนกลับไปดูกี่ครั้ง ไม่ว่าจะยังไงหลายๆคน ก็ยังคิดว่าเควินแก่เกินไปสำหรับบทนี้อยู่ดี และมันก็ทำให้ภาพยนตร์ออกมาดูแปลกๆมากๆจริงๆ จอห์นเวนจาก The Conqueror ปี 1956 แม้ว่าในอดีตนั้นจอห์นเวนจะเป็นภาพจำของผู้ชายดิบๆสไตล์คาวบอยที่มีผลงานน่าจดจำปรากฏออกมานับไม่ถ้วน แต่ในปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับตามตรง ว่าหลายสิ่งที่เขาเคยทำลงไป มันคือความน่ารังเกียจที่ไม่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเลย ทั้งการไม่เป็นสุภาพบุรุษและการมองผู้หญิงเป็นวัตถุ แถมยังมีเหตุการณ์หลาย ๆ ครั้งที่เขาก้าวร้าวใช้อารมณ์ จนเกือบจะเข้าไปชกผู้หญิงมาแล้ว และเหตุการณ์จากโปรเจกต์ The Conqueror ก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ได้เผยนิสัยที่แย่มากๆของเขาออกมาเลยเหมือนกัน เพราะแค่การที่เขาเข้าไปรับบทเป็นเจงกิสข่านที่เป็นชาวเอเชีย มันก็แปลกมากพออยู่แล้ว และถ้าย้อนกลับไปในปี 1956 ซึ่งเป็นปีที่จอห์นเวนกำลังพีคสุดๆพอดี ก็เป็นเขานี่แหละที่เข้าไปยุ่มย่ามในโปรเจกต์ของ The Conqueror ซึ่งจะเล่าเรื่องราวของเจงกิสข่านนักรบในตำนานที่เคยวางแผนจะยึดหัวเมืองต่างๆในหลายๆทวีป ซึ่งหลังจากได้อ่านบทของออสการ์มิลลาจอห์นก็ยืนกรานที่จะขอแสดงในบทบาทนี้ให้ได้ และแม้ว่าตอนแรกผู้กำกับอย่างดิกพาวเวลจะปฏิเสธแบบหัวชนฝา แต่อำนาจของจอห์นก็ดันมีมากเกินไป จนเขาไม่สามารถปฏิเสธได้ แม้จะรู้ทั้งรู้ว่ามันจะออกมาแย่มากๆ และแม้ว่าในตอนแรกภาพยนตร์จะมีกระแสที่ดี เนื่องจากยังไงแล้วชื่อของจอห์นเวนนั้นมันก็ขายได้ แต่เมื่อมองลงไปดีๆ ก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อความพยายามที่ไม่น่าเชื่อถือของจอห์นเวนในการมารับบทเป็นขุนศึกมองโก ซึ่งแต่ละองค์ประกอบล้วนเป็นจุดที่ไม่น่าให้อภัยเลยแม้แต่นิด หลายๆคนจึงมองว่าแม้มหากาพย์ภาพยนตร์ฮอลลีวูดเกี่ยวกับเจงกิสข่านเรื่องนี้อาจจะยอดเยี่ยมในทางทฤษฎี แต่ในความเป็นจริงแล้วนักแสดงอย่างจอห์นเวนกลับมองข้ามไปว่าเขาไม่เหมาะสมกับบทนี้มากๆ และทำให้กองถ่ายกับสิ่งดีๆที่ภาพยนตร์มีปั่นป่วนไปหมด เควิน คอสเนอร์ จากโรบินฮูด Prince of Thieves ปี 1991 แม้ว่าโรบินฮูดอาจจะทำกำไรมหาศาลในบ็อกซ์ออฟฟิศและทำให้เพลง Everything I Do I Do It For You ของ Bryan Adams โด่งดังไปทั่วโลก แต่ในความเป็นจริง เบื้องหลังการทำงานในเรื่องราวของโจรมือธนูระดับตำนาน ที่เคยออกปล้นคนรวยไปช่วยคนจน กลับมีประเด็นดราม่ามากกว่าที่หลายๆคนเห็น และมันก็มาจากตัวเอกอย่างเควินคอสเนอร์นักแสดงที่ขึ้นชื่อว่าฮอตที่สุดในวงการณช่วงเวลาหนึ่ง ที่ใครจะไปคิดว่าต้นเหตุมันจะมาจากความขี้เกียจในบางครั้งของเขา เริ่มตั้งแต่การเลือกที่จะใช้สำเนียงแปลกๆแบบคนขี้เกียจในตอนรับบทเป็นโรบินฮูดทั้งที่เขาควรจะไปฝึกฝนการออกสำเนียงแบบอังกฤษมาให้ดีซะก่อน ส่งผลให้เกิดการโต้เถียงกันระหว่างตัวผู้กำกับอย่างเควินเรโนถึงเรื่องไม่เป็นเรื่องแบบนี้ อีกทั้งหลังจากนั้นก็ยังมีรายงานออกมาว่าเควินไม่ค่อยตั้งใจที่จะแสดงในบทบาทนี้สักเท่าไหร่ และชอบป่วนกองถ่ายที่เขามักจะมีปัญหาด้วยอยู่เสมอ นอกจากนี้นักวิจารณ์หลายๆคนก็สามารถมองเห็นได้ชัดทันทีว่าฝีมือการแสดงของเควินคอสเนอร์ดู drop ไปแบบชัดเจนมากๆ ทั้งที่ภาพยนตร์เรื่องนี้มันเข้าฉายหลังจาก Dances with Wolves ผลงานระดับออสการ์ของเขาแค่ปีเดียวเท่านั้น นี่จึงถือเป็นการตกลงรับบทที่ผิดพลาดมากๆของเควินคอสเนอร์และความไม่ใส่ใจของเขาก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้ภาพยนตร์มีมาตรฐานต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ชนิดที่ว่ามีคนคิดเล่นๆว่าถ้าหากมีนักแสดงคนอื่นที่ตั้งใจกว่าเขาเข้ามารับบทแทน รับรองได้เลยว่าโรบินฮูดจะไปได้ไกลกว่านี้แน่นอน วิล สมิธจาก I, Robot ปี 2004 ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่อง I, Robot ของ Alex Proyas จะมีจุดเริ่มต้นมาจากบทต้นฉบับที่ถูกเขียนโดยเจฟ วินตาที่ใช้ชื่อว่า Hardwire ซึ่งเป็นคดีฆาตกรรมลึกลับ สไตล์นักเขียนอย่างอากาธาคริสตีที่ขึ้นชื่อในการปูเรื่องให้เราลุ้นว่าใครคือคนร้ายตัวจริง โดยเรื่องราวดั้งเดิมจะพูดถึงเจ้าหน้าที่ FBI ที่ต้องไปสืบสวนคดีฆาตกรรมของหุ่นยนต์ ซึ่งก่อนหน้านั้นโปรเจกต์นี้ก็ได้ผ่านมือนักแสดงหลายคน ก่อนที่วิล สมิธจะกลายเป็นคนที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมโปรเจกต์ในท้ายที่สุด ซึ่งทางค่ายอย่างฟ็อกก็เริ่มเห็นช่องทางขึ้นมาแล้ว ว่าการได้วิล สมิธเข้ามารับบทนำในเรื่อง อาจจะเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้ภาพยนตร์มีแนวโน้มที่จะออกมาเป็นงานบล็อกบัสเตอร์ชื่อดังได้ การทำให้ภาพยนตร์ที่จะมีบรรยากาศกลิ่นอายของธีมโลกอาชญากรรมในตอนแรก มีการเปลี่ยนไปเป็นแนวแอคชั่นจึงดูน่าสนใจขึ้นมามากกว่าเดิมทันทีสำหรับทางค่าย แถมยังดูคุ้มค่ามากกว่ากับงบประมาณ 120 ล้านดอลลาร์ เจฟ วินตาผู้เขียนบทจึงถูกดึงกลับมาร่วมงานอีกครั้ง เพื่อแก้ไขบทดั้งเดิม แต่ที่แปลกกว่านั้นก็คืออากิวะโกสแมนมือเขียนบทเจ้าของรางวัลออสการ์จาก A Beautiful Mind ก็ดันถูกดึงเข้ามาด้วย เพื่อช่วยแก้ไขบทดั้งเดิม ซึ่งเหมือนจะมาทำให้ค่าย make sure มากกว่า ว่าบทแบบเดิมจะถูกปัดทิ้งให้ตกลงไป เรียกง่ายๆก็คือเรื่องราวนี้มันมีเงื่อนงำมาตั้งแต่วิล สมิธเข้ามาร่วมโปรเจกต์แล้ว เพราะจริงๆแล้วเขาคือหนึ่งในตัวการที่หมายมั่นจะแก้ไขบทให้ออกมาตรงตามความต้องการของตัวเอง ส่งผลให้ภาพยนตร์ออกมาในแนวทางแอคชั่นจ๋าทันที แม้จะมีเรื่องราวของการสืบสวนสอบสวนอยู่ในนั้น และทิ้งไอเดียการเข้าถึงจิตวิญญาณของหุ่นยนต์ออกไปแบบหมดสิ้น จนทำให้ I, Robot ไปได้ไม่ไกลมากพอเท่าที่มันควรจะเป็น คริสเตนเบลจาก Terminator Salvation ปี 2009 แม้ว่า Terminator Salvation จะเป็นหนึ่งในรอยด่างของแฟรนไชส์คนเหล็กที่เล่าเรื่องราวของจอห์นคอนเนอร์ในโลกอนาคตออกมาได้ไม่ work เอาซะเลย แต่สำหรับแฟนๆ บรรยากาศช่วงที่พวกเขาได้ยินเรื่องราวของโปรเจกต์ชิ้นนี้ออกมา ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะทันทีที่หลายๆ คนได้รู้ว่าคริสเตนเบลนักแสดงชื่อดังชาวอังกฤษ ตัดสินใจตบปากรับคำที่จะมาแสดง ทุกคนก็แทบจะเฮและเห็นพ้องต้องกันออกมาเป็นเสียงเดียวกันทันที ว่าภาพยนตร์นั้นมันจะดีงามและประสบความสำเร็จได้แน่ๆ หากมีนักแสดงเบอร์ใหญ่ขนาดนี้เข้ามารับบทนำ โดยก่อนที่ภาพยนตร์จะเข้าไปสู่ช่วงออกฉาย ก่อนจะล้มเหลวจนพังพินาศสุดๆ ต้นเหตุหลักๆของมันก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงของการถ่ายทำอีกที เพราะมันเป็นตัวคริสเตียนเบลในบทจอห์นคอนเนอร์นั่นแหละที่เข้าไปยุ่มย่ามหลายๆอย่าง จนกองถ่ายแทบจะแตกมาแล้ว ทั้งการที่เขาวางแผนที่จะเปลี่ยนทิศทางของการสร้างสรรค์โปรเจกต์นี้ให้ออกมาตามใจของตัวเอง ซึ่งเดิมทีเบลได้รับข้อเสนอให้มารับบทเป็นตัวละครมาคัสไรท์ซึ่งเป็นตัวละครคนเหล็กอีกตัวก่อนแซมวอร์ทิงตัน แต่เขาก็ขอเปลี่ยนบทไปเป็นจอห์นคอนเนอร์ที่ตอนแรกในบทมี airtime น้อยกว่า แต่ประวัติและเบื้องหลังดูเท่กว่า จากนั้นเบลก็ได้พยายามที่จะแก้ไขให้จอห์นมีบททัดเทียมกับมาคัสทันทีทั้งที่จริง ๆ แล้ว บทจอห์นจะไม่ได้สำคัญต่อเนื้อเรื่องขนาดนั้น อีกทั้งมือเขียนบทอย่างโจนาธานโนแลนที่เคยทำงานกับเขาใน The Dark Knight ก็ยังเข้ามาช่วยแก้ไขบทให้เบลอีกด้วย จนจอห์นคอนเนอร์กลับมามี airtime มหาศาลแบบที่เราเห็น ส่งผลให้บทมาคัสที่แต่เดิมนั้นจะมีรายละเอียดเยอะกว่า และจะมีบทบาทสำคัญ ที่จะทำให้ภาพยนตร์สมบูรณ์ ถูกตัดออกไปค่อนข้างมากทันที นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เนื้อหา มีความขาดขาดเกินๆแบบเห็นได้ชัดทำให้หลายๆ คนคิดว่าหากเบลยังเลือกที่จะเล่นเป็นมาคัสตามแผนการแรก และให้ภาพยนตร์ยังคงเน้นไปที่การสำรวจความหมายของการเป็นมนุษย์ Terminator Salvation ก็คงจะน่าสนใจกว่านี้มากๆ การแก้ไขบทครั้งนี้ของเบลจึงเป็นการเดินหมากที่ผิดพลาด จนส่งผลให้ Terminator ไม่สามารถกลับมายืนหยัดเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จในวงการได้อีกครั้ง แม้ว่าจะมีการสร้างภาคต่อออกมาอีก2ภาคก็ตาม โรเจอร์มัวร์จาก A View to Kill ปี 1985 A View to Kill คือภาพยนตร์เจมส์บอนด์ลำดับที่ 7 ในยุคของโรเจอร์มัวร์และเป็นเรื่องสุดท้ายที่เขาฝากฝีไม้ลายมือการแสดงเอาไว้ในบทบทนี้ ก่อนจะออกจากโปรเจกต์ไป โดยเรื่องราวจะพูดถึงการเข้าไปทำภารกิจสืบคดีฆาตกรรมในซอรินอินดัสทรีของสายลับ 007 ก่อนที่เจมส์บอนด์จะได้พบว่าแม็กซอรินวายร้ายหลักของเรื่องกำลังวางแผนที่จะถล่มโลกด้วยการครองตลาดไมโครชิปให้ได้ แต่ประเด็นก่อนการเข้ามาแสดงแบบทิ้งทวนของโรเจอร์มัวร์ก็เริ่มถูกตั้งแง่มาก่อนการถ่ายทำจนได้ เพราะหลายๆฝ่ายมองตรงกันว่าตัวโรเจอร์มัวร์อาจจะดูแก่เกินไปสำหรับบทเจมส์บอนด์และแก่เกินไปสำหรับบทแอคชั่นและบทบาทโรแมนติกหรือเปล่า เนื่องจากนี่ไม่ใช่ยุค 50-60 แล้ว ที่พระเอกวัยทองจะยังดูดีและขายได้สำหรับสาวเล็กสาวใหญ่ เพราะในผลงานก่อนหน้าอย่าง Octopussy ในปี 1983 มันก็เห็นได้ชัดๆว่าโรเจอร์มัวร์เริ่มดูแก่ลงไปจริงๆ และพอมาถึงช่วงการถ่ายทำ A View to Kill ที่โรเจอร์มัวร์มีอายุอยู่ในช่วง 57 ปี ปฏิบัติการการแทรกแซงภาพยนตร์ของมัวร์จึงค่อยๆ เริ่มต้นขึ้นในกองถ่ายทันที เพราะในหลายๆฉากมัวร์จะเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเขาเริ่มงุมงาม และไม่สามารถแสดงฉากแอคชั่นได้ดีแบบแต่ก่อน เขามักจะพลาดในหลาย ๆ จังหวะ จนบางฉากออกมาดูไม่ดีทำให้ตัวเขานั้นได้เริ่มเข้าไปบังคับให้ผู้กำกับจอห์นเกลนตัดฉากที่เขาไม่ต้องการออกไปทันทีทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเขาไม่มีสิทธิ์แต่อย่างใดในการเข้าไปแทรกแซงกระบวนการ post production ของภาพยนตร์ แค่นั้นยังไม่พอ เคมีของเขากับธัญญาโรเบิร์ตสาวบอนด์ในเรื่องที่มีอายุน้อยกว่าเขาถึง 20 ปี ก็ยังเป็นอุปสรรคที่ทำให้ฉากโรแมนติกออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่ ช่วงวัยที่ต่างกันอย่างเด่นชัดจึงทำให้บรรยากาศในหลาย ๆ ฉากออกมาดูแปลกทันที และแม้ว่า A View to Kill จะยังคงเป็นภาพยนตร์ 007 ที่ดูดีและมีความน่าประทับใจหลาย ๆ อย่าง แต่กรณีศึกษาของโรเจอร์มัวร์ในการฝืนเข้ามารับบทนี้ก็ยังเป็นบทเรียนที่ดีให้กับคนรุ่นหลังอยู่ดี ว่าการพยายามฝืนมากเกินไป ก็อาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้โปรเจกต์งานล่มไม่เป็นท่าได้แบบง่ายๆ หากในช่วงเวลานั้น คุณไม่มีบารมีของทั้งแฟรนไชส์และชื่อเสียงของตัวเองที่สั่งสมมามากพอ ที่จะทำให้ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จ ซิลเวสเตอร์ สตาโลนจาก Judge Dredd ปี 1995 Judge Dredd ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจาก comic ในชื่อเดียวกัน ซึ่งถือว่าอยู่ในหมวดภาพยนตร์ระดับตำนานเรื่องหนึ่ง เพราะมันคือการดัดแปลงเรื่องราวของตุลาการสุดโหดอย่างเดรดที่ทำงานเป็นตำรวจ คอยออกปราบปรามวายร้ายในโลกอนาคตได้แบบมันสะใจและโหดสุดๆ และถ้ามองแบบผ่านๆทั่วไป นี่ก็ถือว่าเป็นบทบาทที่ทำให้ซิลเวสเตอร์ สตาโลนมีบทที่น่าจดจำในช่วงกลางยุค 90 บทหนึ่ง แต่ใครจะไปคิดว่าจริงๆ แล้ว นี่จะเป็นหนึ่งในบทที่ทำให้เขาสร้างปัญหาให้กับกองถ่าย และไม่เคารพความเป็น comic ต้นฉบับ จนหลายๆ คนหงุดหงิดไปซะอย่างนั้น ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่ภาพยนตร์กำลังอยู่ในกระบวนการการถ่ายทำว่ากันว่าตัวซิลเวสเตอร์ สตาโลนไม่เคยรู้จักหรือเคยอ่าน comic Judge Dredd มาก่อนเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ก็ตัดสินใจรับงานเข้ามา เพราะคิดว่านี่น่าจะเป็นภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้ที่สนุกและมีทีมเจ๋งๆ อยู่ในโลกอนาคตอันไกลโพ้นแบบที่กระแสในยุค 90 กำลังได้รับความนิยม นักแสดงคนนี้จึงเริ่มที่จะก้าวก่ายการทำงานของผู้กำกับอย่างแดนนี่แคนนอนทันทีโดยไม่ลังเล ทั้งการเข้าไปขอแก้ไขบทให้มัน comedy ยิ่งขึ้น ซึ่งที่ซิลเวสเตอร์ สตาโลนทำแบบนี้มันก็มาจากการที่เขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความเป็นตัวละครเดรดเลยสักนิด เรียกได้ว่าแดนนี่แคนนอนต้องทนทุกข์อย่างมากในการทำงานครั้งนี้ เพราะเขาคือคนที่รัก comic ฉบับดั้งเดิมที่ทั้งโหดและ dark มากๆ แต่การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้แฟนๆ comic ไม่พอใจมากที่สุด ก็คงจะเป็นประเด็นที่ตัวละครเดรดแทบจะไม่สวมหมวกอันเป็นเอกลักษณ์เลยตลอดทั้งเรื่อง และก็แน่นอนว่าประเด็นนี้ก็จะยังคงโยงกลับไปที่ซิลเวสเตอร์ สตาโลนอีกครั้งเหมือนเดิม เพราะเขาคือคนที่ตัดสินใจขอไม่สวมหมวกในตอนถ่ายทำทั้งที่ตัวละครเดรดปกติแล้วแทบจะไม่ถอดหมวกเลยถ้าไม่จำเป็น และมันก็หนักขนาดที่ว่ามีคนตั้งข้อสงสัยว่าซิลเวสเตอร์ สตาโลนอาจจะไปล็อบบี้กับผู้บริหารระดับสูง ให้ยอมเปลี่ยนแปลงบทตามใจเขาเลยด้วยซ้ำเขาจะได้ไม่ต้องใส่หมวกปิดใบหน้าเท่ๆของตัวเอง ซึ่งสำหรับแฟนๆเดนตายแล้ว Judge Dredd ฉบับปี 1995 จึงไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ไปในทันที และต้องรอมาถึงฉบับ reboot ในปี 2012 ที่คาร์ล เออร์บานมาแสดงนำถึงขนาดเคารพต้นฉบับโดยการสวมหมวกตลอดทั้งเรื่องจนแฟนๆพอใจ แบรด พิตต์จาก World War Z ปี 2013 คงแทบจะไม่มีใครปฏิเสธแน่นอนว่า World War Z เป็นภาพยนตร์แนวซอมบี้ยุคใหม่ที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งกับเรื่องราวของอดีตเจ้าหน้าที่สหประชาชาติอย่างเจอรี่เลนที่ต้องออกเดินทางไปผจญภัยในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกเพื่อหวังจะหาทางยับยั้งเชื้อไวรัสซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ที่กำลังระบาดอยู่ให้ได้ ซึ่งความแปลกใหม่ในหลายๆแง่มุมของมันทั้งการนำเสนอและความสนุกก็ล้วนเป็นจุดแข็งที่ทำให้ตัวภาพยนตร์ยังได้รับการพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้แต่ใครจะไปคิดว่าหนึ่งในโปรเจกต์ที่ทำให้แบรด พิตต์กลายเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งนั้นจะมีเบื้องหลังแปลกๆที่มีตัวเขาเองนี่แหละเป็นส่วนเกี่ยวข้องอยู่ด้วยซึ่งถ้าย้อนไปในช่วงปี 2007 บริษัท Plan B ที่มีแบรด พิตต์เป็นหนึ่งในผู้ดูแลก็ได้ตัดสินใจซื้อลิขสิทธิ์นิยายของแม็ก บรูคส์ยัง World War Z เข้ามาเพื่อหวังจะดัดแปลงเป็นภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์และจัดจำหน่ายไปทั่วโลกซึ่งบทร่างแรกก่อนหน้านี้ภาพยนตร์จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับพนักงานของสหประชาชาติที่ต้องเดินทางไปสัมภาษณ์ผู้รอดชีวิตจากสงครามซอมบี้ในหลายๆพื้นที่ทั่วโลกซึ่งมันจะตรงกับเนื้อหาในฉบับนิยายแบบพอดิบพอดีภาพยนตร์จึงน่าจะออกมาในกึ่งดราม่ามากกว่าแอคชั่นแต่หนึ่งในปัญหาก็เริ่มต้นขึ้นจนได้เมื่อตัวแบรด พิตต์ได้ยืนยันที่จะโยนบทร่างแรกนี้ทิ้งลงถังขยะไปหากเขายังมีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลโปรเจกต์และนำแสดงอยู่อีกทั้งสตูดิโอหลายๆฝ่ายก็ยังเห็นพ้องต้องกันกับไอเดียนี้ซะด้วยว่าหากบทมันเป็นแบบนี้แบรด พิตต์ก็ไม่ควรจะมาแสดงนำเพราะมันอาจจะทำให้ภาพยนตร์ดูออกมาแปลกๆมากกว่าหลังจากนั้นไม่นานจึงมีการหารือกันแบบยกใหญ่เพื่อปรับแก้ไขให้ภาพยนตร์ออกมาเข้ากับตัวแบรด พิตต์มากที่สุดแทนกระทั่งเนื้อเรื่องทั้งหมดก็ได้ถูกปรับให้ตรงกับความต้องการของแบรด พิตต์และสตูดิโอจนได้ว่าพวกเขาจะทำเนื้อเรื่องให้ออกมาในโทนแอคชั่นผจญภัยแทนนั่นจึงหมายความว่าความลึกซึ้งและจิตวิญญาณของนิยายฉบับดั้งเดิมที่แม็กซ์ บรูคเขียนขึ้นมาจะถูกทำลายลงไปทันทีและภาพยนตร์จะกลายเป็นงานแอคชั่นปกติปกติไปเสียอย่างนั้นแต่ท้ายที่สุดแล้ว World War Z ก็กลับโชคดีมากๆในตลาดโลกเพราะนอกจากบทวิจารณ์ของมันจะดีมากๆแล้วรายได้ของมันก็ยังนับว่าดีเยี่ยมแบบสุดยอดอีกด้วยเรียกได้ว่าฟันกำไรยับเยินให้กับทางค่ายเลยก็ว่าได้การวุ่นวายครั้งนี้ของแบรด พิตต์จึงถือว่ารอดตัวไปได้แบบเหนือความคาดหมายจากในตอนแรกสุดๆเพราะมันดันสร้างผลลัพธ์ที่ดีออกมาแทนแม้ว่าจะมีหลายๆฝ่ายค่อนขอดว่านี้มันเป็นการหักหลังเจ้าของนิยายที่อุตส่าห์ขายลิขสิทธิ์ให้ ทอม ครูซจาก The Mummy ปี 2017 ในเรื่องชื่อชั้นของนักแสดงอย่างทอม ครูซหลายๆคนก็คงจะไม่สงสัยกับความสามารถอะไรทั้งนั้นแล้วเพราะในตอนนี้เขาคือ action star ที่มีผลงานขึ้นหิ้งทั้ง Mission Impossible หรือ Top Gun และแม้จะย้อนไปให้ไกลกว่านั้นทอม ครูซก็ล้วนเคยผ่านผลงานคลาสสิกกับผู้กำกับระดับตำนานมาหมดแล้วแต่ใครจะไปคิดว่าในปี 2017 จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้อาชีพของเขาต้องถูกค่อนขอดถึงปัญหาที่ตัวเขาอาจจะเป็นคนก่อขึ้นมาเองในโปรเจกต์ที่ตัวเองกำลังทำงานอยู่ย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้น ทอมครูซได้ตกลงรับแสดงในโปรเจกต์ภาพยนตร์ The Mummy ของค่าย Universal ที่หวังจะขุดภาพยนตร์ monster ระดับตำนานจากยุค 50 กลับมาสร้างในรูปแบบจักรวาลภาพยนตร์ที่กำลังเป็นแนวทางที่พีคมากๆในช่วงเวลานั้น แบบที่ค่ายอย่าง Marvel เคยทำให้มันประสบความสำเร็จมาแล้ว และถ้าหากใครยังจำกันได้ ภาพของนักแสดงชื่อดังหลายๆคนที่เข้ามารวมตัวกัน เพื่อถ่ายภาพจุดเริ่มต้นของ Dark Universe ก็ถือว่าสร้างความฮือฮาในช่วงเวลานั้นได้ดีเลย เพราะมีทั้งจอห์นนี่เดป ฮาเวียร์ บาเดม โซเฟีย บูเทลา และรัสเซล โครว์เข้ามาร่วมถ่ายภาพกับทอมครูซซึ่งกำลังจะสร้างงานในช่วงเริ่มแรกสุดอย่าง The Mummy อยู่พอดีพอดี โดยเนื้อเรื่องของ The Mummy จะพูดถึงตัวเอกของทอม อย่างนิกมอร์ตัน นักโบราณคดีชาวอเมริกัน ที่ดันประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกในระหว่างการขนย้ายวัตถุโบราณ แต่เขาก็ฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และมีพลังพิเศษติดตัวมาทว่าปัญหาที่รอเขาอยู่ก็ดันเป็นวายร้าย อย่างปีศาจเจ้าหญิงอามาเนตมัมมี่ในตำนานที่หวังจะถล่มนิกและโลกใบนี้ให้สิ้นซากซึ่งในช่วงที่ภาพยนตร์กำลังจะเข้าฉายไปจนถึงช่วงที่ฉายไปแล้วนั้น ข้อสังเกตของผู้ชมส่วนใหญ่ที่เริ่มคิดว่าภาพยนตร์นั้นจะทำให้ทอมครูซดูเด่นแบบวิ่งสู้ฟัดตามสไตล์ของเขาเกินไปหรือเปล่า หลายๆคนล้วนมองว่าภาพยนตร์มีเนื้อเรื่องและวิธีการเล่าที่ไม่ค่อย smooth เอาซะเลย ผิดจากความคาดหวังที่ผู้ชมมองว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าประทับใจที่สุดไปเสียอย่างนั้น ส่งผลให้เรื่องราวเบื้องหลังที่เป็นต้นตอของปัญหาค่อยๆ ถูกเปิดโปงมาจนได้ เริ่มตั้งแต่บรรยากาศในกองถ่ายที่ดูวุ่นวายมากๆ เนื่องจากทอมครูซพยายามเข้าไปแทรกแซงการทำงานของผู้กำกับอย่างอเล็กเคิร์สแมนขณะที่ว่าเขาเข้าไปกำกับเองในหลายๆ ฉากเลย พร้อมทั้งเขียนบทใหม่เพื่อเพิ่ม airtime ของตัวเองด้วยซ้ำจนทำให้ตัวเองเด่นขึ้นมากว่าเดิม แล้วเรื่องราวพวกนี้ก็ได้รับการยืนยันอ้อมๆจากโซเฟียบูเทลาผู้รับบทเป็นเจ้าหญิงอามาเนตวายร้ายของเรื่อง ว่าเธอรับรู้ถึงการแก้ไขบทจริงๆ หลังจากนั้นแหล่งข่าวหลายๆ แหล่ง จึงพากันเดาเพิ่มเติมไปว่าทอมครูซอาจจะเข้าไปแทรกแซงกระทั่งเรื่องของการตลาดพร้อมทั้งขัดขวางแนวโน้มของโปรเจกต์ต่อๆไปด้วยซ้ำภาพยนตร์จึงออกมาพังแบบไม่มีชิ้นดี พร้อมทั้งส่งสัญญาณการปิดประตูไปต่อของ Dark Universe แบบสนิททันทีในภายหลัง โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของนักแสดงที่เข้าไปวุ่นวายกับภาพยนตร์ของตัวเอง ที่แต่ละเรื่องนั้นก็ล้วนเต็มไปด้วยวีรกรรม และปัญหาบางอย่างที่ทำให้ภาพยนตร์แต่ละเรื่อง ต้องประสบกับความซวยแบบเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งถ้ารอดออกมาแล้วประสบความสำเร็จได้ก็ดีไป แต่ถ้าล้มเหลวก็คงจะน่าเสียดายไม่น้อยเลย และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ เกี่ยวกับวีรกรรมของนักแสดง ที่เข้าไปยุ่งวุ่นวายในภาพยนตร์ของตัวเอง นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ